ไอ้ไอ้ที่ไลฟ์สดใช่ปะ
ครับผม อ่ะครับสวัสดีครับนี่จะใช้ไหมครับวันนี้สั่งตัวเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าฝาหน้า Electrolux นะครับพอดีลูกค้าใช้มาประมาณสามสิบปีแล้ว พอดีมีปัญหา เอ่อแกบอกว่าน้ำไม่เข้านะครับลองมองสภาพเครื่องก่อนเป็นรุ่น สมัย นานแล้วนะครับอ่า Electrolux รุ่น ดับเบิลยู เอช หก อ่าสองหกห้านะครับรุ่นนี้ทนมากนะ นี่นะตอนนี้ปั่นหมาดยังได้อยู่นะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็มีหักหน่อยนะครับ รุ่นนี้ก็เวลาปิดก็ เข้าอย่างนี้นะครับตั้งโปรแกรมก็หมุนตัวใน ตัวนอกนี่หักละบอกให้พี่เขา หากายบ็อกซี่ติดแล้วกันตัวนี้ นะครับก็พอได้ได้อยู่
ผมว่าใช้แมนนวลน่ะดีที่สุด
<laughs>
ไปเจอไอ้รุ่นใหม่ๆไอ้
ปกติตั้งโปรแกรมไหนซักอยู่พี่ A หรือ B C
ก็คือตั้ง A แล้วก็ไป B เลยไง
อ๋อ A A หรือ B ฮะ
เออพอ A ปุ๊บใช่ป่ะเปิดน้ำเข้าก็ซักน้ำเปล่าไปอ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้น
อืม
B เอง
โอเคไม่อะไร
ใส่แฟบไปช่อง B
เดี๋ยวช่าง
แต่เขาให้ใส่ได้สองช่องนั่นแหละ
เดี๋ยวช่างรีบเอา C ก่อนแล้วกัน ดึง การเขา เงียบนะครับ หลอดไฟตรงนี้ไม่โชว์แล้วมั้งเนี่ย ที่มันจะมีไฟโชว์ตรงนี้อยู่ โอเคเข้าเลยนะครับเดี๋ยว ต้องแกะฝาหลังกัน ไปเช็คหนึ่ง โอเคครับเตรียมมัลติมิเตอร์นะเดี๋ยวจะวัดไฟดู เปิดเบรกเกอร์ใหม่ก่อน แกมไหนก็ได้นะ เช็คหนึ่งโปรแกรม ไฟที่มีอยู่นี่น่าจะขาดหมดแล้วมั้ง โปรแกรมก็เป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ เดี๋ยววัดไฟ solenoid ก่อนมีไฟมาหรือยังครับตอนนี้ ทีนี้ตั้ง เอ ซี โอเคไฟมีมาแล้วนะครับ ไฟมีมาแล้ว solenoid ไม่ทำงานเองนะครับ น่าจะเสียนะ เดี๋ยวลองปิดนะครับปิดสวิตช์ นี่ต้องถ่ายรูปไป เอาไปเทียบนะครับเอาไปเทียบ ปิดแล้ว เดี๋ยวดูหัวกัน โอเคหัวยึดแกนเดียวท่อก็ประมาณ ประมาณสามหุ่นนะ ดูรูท่อเทียบให้ดีครับ โอเคปิดเบรกเกอร์ครับ ตั้งมัลติมิเตอร์ หนึ่ง เค ดูนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ต้องไปหาอะไรดูทีแล้วพี่ ต้องไปหาอะไรเทียบดูอีกที ไม่ตรงก็ต้องดัดแปลงเอา มันตรงคงจะไม่ค่อยมีแล้วแหละ มันต้องหามาดัดแปลงเอาบางที วัดโอห์มก็มีนะ เดี๋ยวดูกันนะ เรียกว่ามันตัน อ๋อเมื่อกี้ขึ้นในวงจร ต้องลอยสายออกนะครับ ตั้ง หนึ่ง เค ไม่ขึ้นนะครับโอเค คอยน่าจะขาดนะ โอ้ทำไมปั๊มดังทีๆงั้นพี่ อุ้ย หลุดเลย เชี่ยหักเลย
วาล์วปิดวาล์วปิดวาล์วเนี่ย
หักขาดจริงเลยกันนี่
อะไร
นะ
อะไรครับ
กดไว้ไอ้นี่มัน อ่ะนี่ครับ ขาดออกมาเลยกันนี่
อืม
โอเคคือเสีย
ไอตัวเนี้ยเหรอ
ครับคือเสียอยู่แล้วนะครับแต่ยังไงต้องต้องไปหา
อืม
รุ่นที่มันแปลงใส่กับรุ่นได้นะครับ
อืม
อ๋อไม่มีวาล์วแยกกันด้วย ไอ้วาล์วมีอันเดียวด้วยเดี๋ยว นี่รั่วเลย มันหมดอายุเองนะครับไม่ใช่อะไร
อืม
สามสิบปีแล้วก็ต้องทำใจ กดนี่ไงกดใส่สายเข้าไง
อืม
โอเควิธีแก้นะครับพี่เขามีวาล์วตัวเดียวนะครับ มันก็ต้องพับสายยางแล้วก็หาลวดหรือ ใส่ไฟผูกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามีตัวเดียว ต้องรอเบิกอะไรอีกทีนะครับ โอเคครับ ต้องเบิกอะไรอีกทีนะครับแต่ให้มาถ่ายรูปเอาไว้แล้ว โอเคครับยังไงก็ว่าจะมีประโยชน์นะยังไงช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ หวังว่าจะช่วยได้นะครับ